สวัสดีค่ะคุณพัชรศิริค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะวันนี้โทร
ค่ะ
มีใครติดโควิดเหรอ
เข้ามาอืม
เอ่อคุณแม่ติดโควิดค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่ครับ
คุณแม่อายุแปดสิบห้าค่ะ
เป็นอาการคุณแม่เป็นไงบ้างอาการ
ค่ะ อ่าอาการตอนนี้แกเวียนหัวปวดศีรษะไอมากมีเสมหะ
อืม
อาเจียน
อืมโอเคมีโรคประจำตัวไหมแม่
แล้วก็เจ็บ เจ็บในหน้าอกค่ะ
อ๋อเจ็บหน้าอก
มีโรคประจำตัวไหม
มีค่ะ
มีนะครับเบาหวานน้ำตาลความดันโรคอะไรครับ
เป็นความดันหัวใจโตแล้วก็เจ็บในช่องท้อง
อืม โอ้อยู่ตรงไหนเขตไหนบ้านเนี่ย
อยู่เขตจตุจักรค่ะ
จตุจักรนะครับแล้วติดกันกี่คนในบ้านครับ
ค่ะ คือตอนแรกเลยอ่ะคุณพ่อเป็นตอนนี้คุณพ่ออยู่ ไอ ซี ยู วิกฤตที่โรงพยาบาลพระมงกุฎอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ประคองอาการค่ะอยู่ ไอ ซี ยู วิกฤตมามาเมื่อวานตรวจแม่แม่เจอแล้วเมื่อคืนพาแม่ส่งโรงพยาบาลราชวิถีที่แม่
ไม่เจอ ไม่ไปนะ
ที่แม่เป็นคนไข้ประจำอยู่แล้วก็มีสิทธิ์เบิกได้ของทางลูกกับโรงพยาบาลพระ
อืม
อ่า
มงกุฎซึ่งสองโรงพยาบาลไม่รับเลยให้แม่กลับบ้านทีนี้คือถ้า
อืม อืม
อืม
กลับมาบ้านเนี่ยคือแม่ไม่สามารถที่กลับมาอยู่ที่บ้านได้อะค่ะเพราะที่บ้านเป็นครอบครัวใหญ่มีเด็กเล็กหลานเยอะ
ค่ะ
เอาว่าตอนนี้อ่า
ค่ะทีนี้มองหาโรงพยาบาลติดต่อไม่สามารถติดต่อใครรับได้เลยโทรไปทุกแห่งแล้วลงทะเบียนหนึ่งสามสามศูนย์ก็แล้วหนึ่งหกหกเก้าก็แล้วหนึ่งหกหกสี่ก็แล้วทุกแห่งเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
ค่ะ
ทำไมถึงไม่รับนออันนี้
มันเป็นผู้ป่วยที่มี
ไม่รับ
ใช
เสี่ยงสูง่เสี่ยงสูงใช่เสี่ยง
หนึ่งคืออายุ
จริงๆ
สูง
เยอะแล้ว
แล้ว
แล้วก็ไม่รับ
มีโรคประจำตัว
รัฐบาลบอกว่า
อืม
อาการก็มี
เจอจ่ายจบอ่ะแต่เมื่อวานเนี้ยไปราชวิถีโดยตรงเลยที่แม่เป็นคนคนไข้อยู่ทำไมเขาไม่รับแม่แล้วตอนนี้แม่กลับมาอยู่บ้านยังไม่มีใครมารับอาการแกก็เป็นมากขึ้นมากขึ้น
อืม อืม
อืม
น่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าคุณแม่น่าจะ
แย่เลยอะค่ะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยจนเนี่ยจะเที่ยงแล้วอะค่ะยังไม่มีใครติดต่อที่จะมารับแม่ไปเลยอะ
อืม
อืมหนึ่งหกหกเก้า
ตอนนี้ทำยังไงคะกินยาตามอาการก่อนใช่ไหมคะ
ยาตามอาการค่ะคือก็ให้ความดันแกแล้วก็ฟ้าทลายโจรแล้วหมอก็ไม่ให้ยามาเลยเมื่อคืนไปก็ไม่ให้ยาแม่มาทาน
อืม
อืม
คือตอนนี้เรารับไม่ไหวอะค่ะพ่อก็ยังอยู่ ไอ ซี ยู วิกฤตแม่ก็จะมาเป็นอีกอะคือไม่ไหวแล้วอะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ตามหลักแล้วตอนนี้ก็ยังเป็น ยูเซปอยู่นะ ยูเซปโควิดอยู่นะยังไม่ยังไม่ได้ปลดอะไรนะยังไม่ถึงวันที่สิบหกที่ต้องเป็น
อืม
ค่ะ
ยูเซป plus นะแต่จริงๆแล้วคุณแม่ก็เข้าเงื่อนไขที่ต้องต้องโดนรับตัวไปรักษานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะ
ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครยินดีให้บริการค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณถนอมลองโทรสดๆสักครู่นะคะ
ผู้ป่วยโควิด กด สอง เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต กดหนึ่ง
อืมรับสดๆนะ
อืม
เอ่อ
อยู่เขตจตุจักรนะคุณ
คุณพัชรศิริ
อืม
อยู่ตรงไหนของจตุจักรครับเนี่ย ถนนอะไรบ้าง
อยู่ซอยลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดค่ะ
ลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะครับ
อืม
สวัสดีครับศูนย์เอราวัณกรุงเทพครับ
สวัสดีครับโทรจาก เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์ครับ
สวัสดีครับได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ฮัลโหล
ได้ยินหรือเปล่าครับ
ต้องติดต่อกลับมาใหม่นะครับเราไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมครับอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางครับได้ยินไหมครับ
ชัดเลยครับ ฮัลโหลผมไม่ได้ยินของคุณเลยนะครับได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
ฮัลโหลครับรบกวน
อ่า
อืม
นี่คนป่วยวิกฤตตายซะก่อนนะ
ค่ะ เดี๋ยวลองเช็คใหม่นะพี่ถนอมโทรใหม่ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานคร ยินดีให้บริการค่ะ ผู้ป่วยโควิด กด สอง เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต กด หนึ่ง
อืม
ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเขาเหมือนไม่ได้ยินพี่ถนอมใช่ไหมพี่ถนอมขอเบอร์ค่ะหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหม
มีโทรที่หนึ่งหกหกเก้านั่นน่ะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ตั้งให้คนไม่ได้ยินหรือเปล่า
อืม <laughs> อันนี้เราโทรกันสดๆในรายการเลยนะคะ
อืมเอาเอาสดสดเลย
สวัสดีค่ะ ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ป่วยโควิด
ศูนย์เอราวัณครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินหรือเปล่าครับ
ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ได้ยินแล้วครับ
โอเค
อืม
โทรจาก เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
มีผู้ป่วย เอ่อเป็นคุณยายอายุแปดสิบห้าปีนะครับมีโรคประจำตัวหัวใจโตมีความดันแล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอกนะครับอยู่ที่ลาดพร้าวสี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับสามีป่วยหนักเข้า ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎและตอนนี้ภรรยาก็มีอาการเจ็บป่วยนะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงสูงเอราวัณมารับด้านได้ไหมครับที่บ้านครับ
ครับ มีความเสี่ยงสูงนี่หมายความว่าไงเอ่ย
เอ่อเสี่ยงสูงก็คือผู้ป่วยมีโรคประจำตัว
มีโรคประจำตัวอืมแล้ว
ความหัวใจโตมีโรคความดันอายุแปดสิบห้า
แล้วก็เริ่มมีอาการ
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ
เอ่ออันนี้ต้องต้องดูอาการของคนไข้ก่อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีเวียนหัวอาเจียนเจ็บหน้าอก
มีเบอร์ติดต่อไหมเอ่ย
คุณพัชรศิริเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สองหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สองหนึ่ง
หนึ่งสี่สองศูนย์ค่ะ
ครับ
หนึ่งสี่สองศูนย์ครับ
ค่ะ
สี่สองศูนย์
ครับผม
เอ่อเขาเอ่ออันนี้เป็นเบอร์คนที่อยู่กับคุณยายหรือว่าเป็นเบอร์คุณยายเองเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับจะอยู่กับคุณยายครับเป็นลูกครับ
เป็นลูกเนาะ
ครับ
เอ่ออันนี้ผมโทรไปได้เลยเนาะ
โทรได้เลยครับโทรได้เลยตอนนี้เลยนะโทรได้
ได้ค่ะ
โอเคครับ
เลยนะครับ
ครับ
ฝากคุณยายไว้ด้วยนะจาก เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์นะหนึ่งหกหกเก้ากทมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าคุณพัชรศิริต้องวางสายใช่ไหมคะอืม
อ่าคุณพัชรศิริวางหูก่อนนะเดี๋ยวให้เขาโทรก่อนนะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดี
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่า
โอเคแจ้งให้รู้ว่าเป็นยังไง
เมื่อสักครู่นี้อาจจะขัดข้องนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ก็โทรติดแล้วก็ได้คุยกันแล้วนะ
อืม เขาโทรกลับมาดีครับขอบคุณมาก
ค่ะ
อ่าเอราวัณโทรกลับมา
อืมแสดงว่าเขามีการบันทึกข้อมูล
เอ่อเดี๋ยว ก็ทำหลังไมค์บันทึกส่งคุณหมอเจเด็ดด้วยนะครับ
ค่ะ